สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับรายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ สอนโดยมิสนงลักษณ์ทิพย์แสนพรหมนะคะ วันนี้เราจะมาเฉลยใบงาน on hand กันนะคะ ข้อที่ 1 ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศคะคำตอบคือข้อคอควาย ก็คือการนำวิทยาการที่ก้าวหน้าทางด้านคอมพิวเตอร์ และการสื่อสารมาสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสารสนเทศนั่นเอง ข้อที่ 2 เพราะเหตุใดรัฐบาลจึงมีนโยบายนำเทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัยเข้ามาใช้ในทุกภาคส่วนของหน่วยงานของรัฐและงานเอกชนคะ คำตอบคือเสริมสร้างความมั่นคงภายในประเทศนั่นเองนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ ข้อใดเป็นสารสนเทศระดับบุคคลคะ คำตอบคือข้อคอควาย พนักงานขายใช้ข้อมูลต่างๆ ในการนำเสนอสินค้าให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ บุคคลใดทำธุรกรรมออนไลน์อย่างปลอดภัยเอ่ยนะคะ คำตอบคือข้ององูค่ะ บลูตั้งรหัสผ่านเข้าสู่ระบบการใช้งานด้วยตัวอักษร และตัวเลขที่ตัวเองชื่นชอบ ข้อที่ 5 ค่ะ บุคคลใดเลือกซื้อสินค้าออนไลน์ได้อย่างปลอดภัยคะ คำตอบคือข้อคอควาย ไม้อ่านรีวิวของร้านค้าออนไลน์ก่อนสั่งซื้อสินค้านะคะ ข้อต่อไปคือข้อที่ 6 ค่ะ เพราะเหตุใดจึงควรสั่งซื้อสินค้าที่เว็บไซต์ขึ้นต้นด้วย HTTPS คะ คำตอบคือข้อคอควาย เพราะเป็นเว็บไซต์ที่ขายสินค้าที่มีคุณภาพและราคาถูกนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 ค่ะ บุคคลใดใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยและมีความรับผิดชอบคะ คำตอบคือข้ององูค่ะ นบพบข้อผิดพลาดในเว็บไซต์ทางออนไลน์จึงแจ้งผู้ดูแลเว็บไซต์ให้ทราบนั่นเอง ข้อ 8 ค่ะ จ๊ะเอ๋เป็นสมาชิกของเว็บไซต์ขายสินค้าออนไลน์ ซึ่งเก็บข้อมูลลูกค้าที่เป็นสมาชิกจากการสมัครสมาชิกนะคะ จากนั้นจ๊ะเอ๋นำข้อมูลส่วนตัวของสมาชิกคนอื่นนะคะ ไปให้กับบริษัทสินเชื่อโดยไม่ได้ขออนุญาตจากเจ้าของข้อมูลเลยนะคะ จากสถานการณ์ข้างต้นจ๊ะเอ๋ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศประกอบธุรกิจอย่างไม่มีความรับผิดชอบด้านใดคะ คำตอบคือขอไข่การเข้าถึงข้อมูล เพราะเป็นการเข้าถึงข้อมูลของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตนั่นเอง ข้อที่ 9 หน่วยงานในข้อใดรับผิดชอบการกระทำความผิดทางด้านคอมพิวเตอร์โดยตรงคะ คำตอบคือ กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนั่นเองนะคะ ข้อที่ 10 ค่ะ ข้อใดเป็นโทษของการเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นที่มีมาตรการป้องกันเข้าถึงโดยมิชอบ ข้อไหนคะ คำตอบคือข้อกอไก่นั่นเองโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ ข้อที่ 11 นะคะ พิจารณาข่าวต่อไปนี้แล้วตอบคำถาม ใบเฟิร์นเผยว่ามีคนแจ้งเรื่องเว็บไซต์พนันออนไลน์นำรูปตนไปใช้โฆษณา เชิญชวนให้เล่นการพนันออนไลน์เมื่อวันที่ 24 ที่ผ่านมา โดยรูปดังกล่าวที่ตนถ่ายมันเป็นปี 62 เพื่อใช้ให้แจกกับแฟนคลับ ที่ผ่านมาใบเตยถูกนำรูปไปตัดต่อลงในโซเชียลเยอะมาก แต่ไม่เคยดำเนินการอะไร แต่ครั้งนี้นำรูปไปลงในเว็บไซต์พนันออนไลน์ และมีการขึ้นชื่อ pop-up พูต่างๆนะคะ กระทำความผิดนะคะ จึงมาแจ้งดำเนินคดีเอาผิดเว็บพนันออนไลน์ดังกล่าวจากข่าวที่กำหนดให้ที่เราอ่านไปเมื่อกี้เนี่ย กำหนดให้ผู้กระทำความผิดดังกล่าวต้องระวังโทษตามข้อไหนคะคำตอบคือข้อขอไข่ค่ะ โทษจำคุกไม่เกิน 3 ปีและปรับไม่เกิน 200,000 บาทนั่นเอง ข้อที่ 12 นะคะ การกระทำความผิดในข้อใดต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีคะ หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับคะ คำตอบคืององูค่ะ ขัดขวาง ระงับชะลอหรือรบกวนการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นจนไม่สามารถทำงานตามปกติได้นั่นเอง เยี่ยมมากเลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ ได้กี่คะแนนบ้างเอ่ย อย่าลืมกรอกข้อมูลคะแนนที่เราทำได้ลงใน Google Form ส่งมาให้มิสนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ